นางสาวสายสมรไตรทิพย์อายุ 19 ปีบ้านเลขที่ 119/2 หมู่ 3 ชุมชนบ้านช้าง ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทประยงจอมสมสา พนักงานสอบสวนชำนาญการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะคะ หลังจากที่ได้เลิกงานแล้วนี่กลับบ้านเห็นข้าวของภายในบ้านนี่ถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย ตู้โชว์บริเวณชั้นล่างของบ้านแล้วก็หม้อหุงข้าว หลอดไฟถูกทุบจนแตกพังเสียหาย ตรวจสอบทรัพย์สินที่หายไปก็มีทีวีสีขนาด 14 นิ้ว และเครื่องเล่นนะคะ DVD ที่อยู่ภายในห้องนอนที่ซื้อมาได้ 1 เดือนก็ได้หายไป ซึ่งคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้มั่นใจว่าเป็นพี่ชายแท้ๆก็คือนายคมสันไตรทิพย์อายุ 21 ปี เพราะว่าที่ผ่านมาก่อเหตุขโมยทรัพย์สินภายในบ้านไปขายแล้ว 2 ครั้ง เพื่อนำเงินไปซื้อสุราแล้วก็ยาบ้ามาเสพ แต่เห็นว่าครอบครัวเดียวกันก็ไม่มาแจ้งความแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว โดยคนในครอบครัวนะคะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องสุดทนในพฤติกรรมของนายคมสันจึงได้ตัดสินใจมาแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป